รายงานในส่วนนี้นะครับเราจะพูดถึงลักษณะแรงจูงใจนะครับก็เป็นรายงานที่บอกถึงลักษณะแรงขับเคลื่อนนะครับแรงผลักดันที่จะมากระตุ้นเราครับในรายงานนะครับจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับส่วนแรกคือวิธีการอ่านรายงานครับส่วนที่2ครับเป็นส่วนบอกเปอร์เซ็นต์ด้านจิตใจและด้านความคิดครับส่วนที่3ครับเป็นส่วนที่เปรียบเทียบด้านจิตใจและด้านความคิดครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนอธิบายลักษณะแรงจูงใจและคำแนะนำครับตรงนี้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่บอกด้านจิตใจและด้านความคิดครับลักษณะแรงจูงใจในการวิเคราะห์ลายนิ้วมือจะมีอยู่2ลักษณะนะครับคือลักษณะที่เป็นนักรบนะครับคือเป็นแรงจูงใจจากภายนอกนะครับและเป็นลักษณะนักคิดนะครับซึ่งเป็นแรงจูงใจภายในลักษณะความชัดเจนนะครับเราจะดูที่ความแตกต่างของเปอร์เซ็นต์ผลรวมศักยภาพที่นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะครับเปอร์เซ็นต์ผลรวมศักยภาพที่นิ้วโป้งนะครับเราดูจากตรงนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของนิ้วชี้นะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับเราจะเอา2ค่ามาเปรียบเทียบนะครับแล้วหาส่วนต่างและจะนำค่ามาแสดงในกราฟด้านล่างนี้นะครับด้านขวามือของหน้านี้นะครับจะเป็นตัวอย่างเพื่อแสดงให้เห็นลักษณะแรงจูงใจแต่ละรูปแบบนะครับลักษณะแรงจูงใจที่แสดงออกที่มีความชัดเจนนะครับก็คือมีความแตกต่างกันเกิน 3% ไปทางด้านใดด้านหนึ่งอย่างด้านบนนะครับก็จะบอกถึงความเป็นนักรบนะครับด้านล่างจะบอกเป็นความเป็นนักคิดนะครับแต่ถ้าคนที่มีค่าใกล้เคียงกันอย่างเช่นตรงกลางเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แสดงออกได้ทั้ง2รูปแบบนะครับคือได้เป็นทั้งนักรบและนักคิดนะครับด้านไหนมากน้อยเนี่ยก็ต้องดูว่าค่อนไปทางด้านไหนมากกว่ากันซึ่งลักษณะนี้นะครับจะค่อนข้างมีความสมดุลมากกว่านะครับความเป็นนักรบและนักคิดนะครับเราสามารถดูค่าศักยภาพประกอบเพื่อวิเคราะห์ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะเป็นการคำนวณตั้งต้นมาจากค่าศักยภาพ4ตัวก็คือด้าน L1 R1 L2 R2 นะครับลักษณะแรงจูงใจครับอย่างแรกนะครับก็คือความเป็นนักรบนะครับถ้าผลออกมาอยู่ในโซนที่เป็นนักรบหรือมีค่ามากกว่า 3% เรื่องรางวัลสิ่งจูงใจจะมีผลต่อการลงมือทำครับแรงขับเคลื่อนจะมาจากเรื่องนี้เป็นหลักรางวัลไม่ใช่สิ่งของเพียงอย่างเดียวครับคำชื่นชมชื่อเสียงเกียรติยศการได้รับการยอมรับจากผู้อื่นรวมไปถึงเรื่องคุณค่าต่างๆที่เขาให้อีกด้วยนะครับกลุ่มนี้นะครับยังกล้าเสี่ยงรับมือกับความเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะดีครับแต่ถ้าให้ชัวร์หน่อยนะครับก็ดูศักยภาพด้าน L1 ครับเรื่องความมุ่งมั่นครับและ R1 ครับเรื่องการจัดการดูประกอบกันครับว่าความเป็นนักรบเนี่ยมาจากอิทธิพลของศักยภาพด้านไหนนะครับต่อมานะครับถ้าผลอยู่ในโซนที่เป็นกลุ่มนักคิดนะครับคือค่ามากกว่า 3% ของทางด้านความคิดนะครับรางวัลสิ่งจูงใจจะไม่ค่อยมีผลต่อการลงมือทำหรือการตัดสินใจมากเท่าไหร่นะครับเป็นแรงจูงใจที่เกิดจากภายในตัวเองเป็นหลักนะครับแรงขับเคลื่อนจะมาจากเหตุผลแนวความคิดความสนใจดังนั้นคนกลุ่มนักคิดครับจึงต้องการข้อมูลมารองรับในการตัดสินใจหรือลงมือทำครับการได้คิดไตร่ตรองก่อนลงมือทำเป็นเรื่องที่ดีครับให้ระมัดระวังแค่ว่าใช้เวลามากจนเกินไปเท่านั้นเองแรงจูงใจในลักษณะนี้นะครับโน้มน้าวยากหน่อยครับควรมีการกำหนดระยะเวลาในการตัดสินใจให้ครับถัดมานะครับกลุ่มที่เป็นนักรบและนักคิดรวมๆกันเลยมีค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันนะครับมีความแตกต่างไม่เกิน 3% ครับกลุ่มนี้ครับก็จะค่อนข้างมีความสมดุลในตัวครับลักษณะแรงจูงใจจะเป็นได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะครับถ้าเราจะใช้แรงจูงใจในการขับเคลื่อนเนี่ยจะต้องไปดูศักยภาพ10ตัวครับและดูว่าตัวไหนเป็นตัวที่สูงครับตัวนั้นจะมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนครับศักยภาพที่ดีหรือโดดเด่นก็สามารถใช้ได้หรือศักยภาพใน10ด้านเนี่ยตัวที่อยู่อันดับต้นๆนะครับจนถึงประมาณสักอันดับที่6ก็ยังสามารถพอดูได้นะครับดูว่าตัวไหนเป็นแรงขับได้ดีนะครับนี่ก็เป็นวิธีการดูรายงานลักษณะแรงจูงใจครับก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในรายงานที่เป็นเล่มรายงานนะครับหรือดูได้ทางรายงานออนไลน์ก็ได้นะครับก็จะมีในห้องเรียนรู้พ่อแม่นะครับใน YouTube ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเป็นลักษณะแรงจูงใจทั้ง3รูปแบบเลย